สนับสนุนโดยเจเล่ไวต้าบี เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ บิโอเร หลังจากได้รู้เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องตัวเลขเปลี่ยนชีวิตกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลากับการเปิดบ้านครั้งแรกของบอยท่าพระจันทร์ครับ
ครับ
โซนนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่เคยเปิดให้ใครเข้า
จริงหรือเปล่า
ครับผม
เพราะปกติตรงนั้นห้องทำงานยังมีคนมาคุยงานบ้างแต่นี่
เราส่วนใหญ่เราจะรับแขกตรงนู้น
ใช่ครับส่วนของบ้านจะไม่ค่อย
คือห้อง
ส่วนตัวเลย
ไม่เปิดเลย
อาศัยอยู่
อยู่ครอบครัว
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
อืม
ไปดูกันดีกว่า
เชิญครับเชิญครับ
ว่ามีเด็กๆขนาดไหนอ่า
ครับผม
เชิญครับ
นี่ไงเด็ก นี่คือบ้านที่อยู่จริงๆอยู่กัน
ใช่ครับ
สวยงามมาก
ก็คือมีพี่บอยอยู่ภรรยาแล้วก็ลูก
แล้วก็ลูกสามคนตอนนี้แล้วก็อยู่ในท้องอีกคนหนึ่งเป็นสี่คน
ๆนี่นะ
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มุมนี้เป็นมุมโปรดผมที่ผมนั่งเช็คลายพระ เช็คลายพระ
อ๋อ มุมนั่งเล่นมุมนั่งเล่นอันนี้มีกี่ชั้นนะคะหลังนี้
มุมนั่งเล่นใช่ มีสองชั้นครับมีสองชั้น
สองชั้นถามนิดนึงพี่บอยความสุขทุกวันนี้คืออะไร
คือแหมเห็นหน้าลูกๆเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะครับแล้วก็วันว่างๆก็จะเช็คไลน์ทำนู่นได้ยิ่งมีความสุขมากกว่าเดิมก็คือได้ออกไปเจอผู้คนในการเช่าพระซื้อของเก่าและได้ช่วยคนถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการแม้ว่าแพงกว่าที่อื่นเราก็เอาถ้าเราทุกข์ใจ
เนาะ อืม อืม เนี่ยเนาะเป็นคนใจบุญจริงๆเลยอะน่ารักมากอะความสุขของพี่บอยพี่บอยได้บอกไปแล้วแต่มีความสุขอีกหนึ่งอย่างของพี่ด้วยอยู่
ครับ
ครับผมอยู่ข้างบนฮะ
ที่ไหนคะ นี่ข้างบน
อ๋อปกติชอบอยู่ข้างบน
ใช่ครับ ข้างบนนะฮะดูแล้วครับ
ข้างบนคือมีพระนะฮะ
<laughs> เรามีของก็มีของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรานะ รูปนะ
สำหรับอาจแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ต้องให้พี่บอยแนะนำว่า
เออสำหรับคนที่คุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้วัยรุ่นหรือว่าเด็กยุคใหม่
แม่ชี
ใช่เราอาจจะไม่
ที่ไม่ได้รู้จักใช่
อ่
รู้จัก
ใช่
นี่จะเป็
า
เนาะ
นรูปของคุณย่าบุญเรือนนะเป็นรูปวาดนะเป็นวาดเอานะครับแล้วก็ส่วนรูปนั้นเป็นรูปเก่าตั้งแต่สมัยปีประมาณ
สวยมาก
สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อย สักหกสิบกว่าปีก่อน
ค่ะ
เป็นรูปของคุณย่าบุญเรือน คุณย่าบุญเรือนโตบุญเติมฮะวัดอาวุธนะครับ หรือบาง
พี่บอยนับถือ
ใช่ใช่ผมนับถืออยู่แล้วคือทุกที่ทำงานของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่พันทิพย์งามวงวานนะครับรวมถึงที่ออฟฟิศที่ไหนก็แล้วแต่ผมจะมีรูปท่านอยู่เสมอฮะเพราะว่าเหมือนกับว่าท่านปกปักปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็รู้สึกได้ว่าท่านอยู่กับเราตลอดคุณย่าบุญเรือนเนี่ยท่านจะมีความเก่งเก่งในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็ง
อืม
อืม
อ๋อพี่บอยก็เลยไปวางไว้
อันนี้อันนี้ อันนี้หลายๆท่านแต่คือไม่ไม่ใช่ว่ารักษาหายนะบางคนหายบางคนไม่หายแต่ไม่หายก็ยืดระยะเวลาได้นาน
อืม
อื
คนถ้าจะอันนี้ถ้าที่สุดแล้วของการรักษาเรื่องของหมอนะฮะก็จะมาพึ่งพาของคุณย่าบุญเรือน
ม อ
อืม
อันนี้คือโดยส่วนตัวมันเป็นความเชื่อนะ
ืม
ใช่ครับ
แต่ที่ผ่านมาผมเห็นหลายๆท่านที่ผมรู้จักผมก็แนะนำที่เขาไม่สบายนะมีหลายท่านที่เป็นมะเร็งตับแล้วก็ใช้เวลารักษาอยู่จริงๆหมอบอกสักสามเดือนก็คงต้องเสียอยู่ได้ สามสี่ ปีแล้วสุดท้ายก็เสียอยู่ดี
อืม
ก็ก็ไปกราบก็ไปขอพรคุณย่าบุญเรือนทุกวัน
เหมือนคุณย่าเป็นเหมือนหมอยานะผมว่าเนอะ
ใช่ครับคือท่านจะเป็นหมอนวดเก่าถ้าเป็นหมอนวดนวดแล้วก็จะหาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีความเอ่อต้องมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกับแม่ชีไม่มีเหมือนเอ่อต้องต้องเรียกว่าท่านเป็นอุบาสิกาบุญเรือน
ค่ะ
หรือผมจะเรียกท่านว่าคุณย่า
ครับ
ท่านจะปกปักรักษา รักลูกลูกหลานๆที่นับถือโดยส่วนตัวผมจะนับถือจะมีทุกบ้าน
อืม
อื
ครับ
ที่มี
ม ห้องนี้เป็นห้องลับ ไม่ค่อยเปิดอ่ะ
มันมีลับ กว่านั้นอีก
มีลับเข้าไปอีกเหรอคะมันสุดที่นี่แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวลองเชิญครับ
เอาเหรอ
เชิญครับ
เอาไปค่ะ ตามมา ความสุขที่ว่าของพี่บอยที่บอกไว้เมื่อกี้จากข้างล่างแล้วว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นมา
ครับ
นี่เป็นอีกความสุข อีกความสุขหนึ่งของพี่บอย
ใช่ครับคือเหมือนเหมือนกับเวลาอยู่ในห้องนี้เราได้มอง พระเครื่องพระบูชาได้นั่งส่องพระได้ดูกระเพาะปลามันเป็นความสุขที่ ที่เราจับต้องได้ทุกวัน
อืม เห็นบอกเมื่อกี้นี้นอกจากพระแล้วความสุขอีกหนึ่งอย่างตอนนี้คือกระเพาะปลา
เยอะมากเลยอ่ะ
คืออย่างนี้ฮะกระเพาะปลาเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งมาหัดเล่นเพิ่งมาหัดศึกษาเนี่ยได้ประมาณสักหกเดือน
กระเพาะปลาเขาเล่นกันด้วยเหรอคะ ปกติเขาเราเรามีแต่ความรู้ว่าเรา
เราทาน
กินอย่างเดียวทานอย่างเดียว
แค่เอามากินทานกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับต้องบอกกันว่าคนไทยเนี่ย เราจะฟังเฮ้ยอะไรวะมึงบ้าป่ะตัวหนึ่งหลายๆล้านอะไรเงี้ยใคร
มันไม่น่าเป็นไปได้อ่ะ
เป็นไปไม่ได้แต่คนจีนก็มองมุมกลับกันเหมือนกันว่าพระเครื่องของมึงอ่ะ องค์ละยี่สิบล้านหูเลอะเทอะกระเพาะปลากูเจ๋งกว่าอีก
ยังเป็นไปไม่ได้อ่าเราเปรียบเทียบให้เห็นกันเป็นแบบนั้น
กระเพาะปลา เราเราเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยว่าคนจีนมองเราเป็นเรื่องตลกว่ามึงมาห้อยพระทำไมองค์สิบล้านยี่สิบล้านคนไทยก็มองคนจีนว่าเอ้ยตัวหนึ่งห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้าน
เขากินกันเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออมึงเอาไปทำอะไรวะบ้าปะวะมันเป็นคนต่างคนต่างมองมุมคนละแบบ
อืมอืมอืม
อ่า
แปลว่านี่ยังทานได้เหรอคะ
ทานได้ครับทานได้ครับ
แต่ส่วนใหญ่อันนี้คือเขาเขาเขามาอย่างที่เราเห็นเห็นกันอันเนี้ย คือเราเราทานแบบนี้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
เขาต้องไปให้เขาตัดร้านร้านขายยาจีนตัดไปเผาไฟพอมันนิ่มพอมันเริ่มนิ่มเสร็จก็ใช้เครื่องตัด
อืม ค่ะ
ตัดเสร็จแล้วก็เอามากินเป็นชิ้นคนหนึ่งจะกินประมาณห้าชิ้นต่อหนึ่งครั้ง
ดูไม่ออกว่าจะทานยังไงเลยอะ
อันนี้ดูเก็บมานานมาก
เก็บมานานคือทุกตัวเก็บมานานหมดทุกตัวมีอายุไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบปีอย่างน้อยนะ
ฮะ
พระหมายถึงตั้งแต่เก็บอะ
ขอดูแบบว่า ใกล้ๆได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมหยิบให้ครับเนี่ยนะครับ
อืมเราไม่กล้ายกลง
โอ้ยไม่กล้าหยิบเลย
เอาเลย
มาไง
หรอก
ครับหยิบเองเลยครับ
เนี่ยนะครับ
หลายคนคงอยากรู้ว่ากระเพาะปลากินแล้วมันช่วยอะไร
อืมทำไมถึงต้อง
คืองี้คือคนจีนมีความเชื่อเรื่องการบำรุงเลือดบำรุงปอดบำรุงหัวใจแล้วก็หลายๆหลายๆคนจีนที่มาคุยกับผมเนี่ยเขาบอกว่ากระเพาะปลาแพงๆแบบกิมจี้เนี่ยเขาซื้อเพื่อกินรักษาโรคมะเร็งอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะ
อ่
อ๋อรักษา
รักษาโรคมะเร็งซึ่ง
า
โรคเหมือนกัน
คนจีนเนี่ยเขามีเงินเขาไม่กลัวแพง
อืม
สาเหตุที่เขาซื้อคนจีนมาซื้อของเหล่านี้ไปทำอะไรหนึ่งเอาไปกิน
ค่ะ
สองเอาไปเป็นสินสอด
โอ้คนจีนเขาใช้อันนี้เป็นสินสอด
อ่าถ้าถ้าคนไหนเจ๋งจริงนะแล้วได้เอาตัวนี้เป็นสินสอด
ถ้าเป็นมาขอแพทด้วยอันนี้คือแพทไล่กลับบ้านเลยนะ
<laughs> แพทไม่เอาเหรอ
คือเราไม่รู้จักไง
ใช่
เออเพราะเราไม่ค่อยได้ไอ้นี่เนาะ
แต่คนจีนพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บโหตัวจริงเว้ยบ้านนี้รวยจริงเว้ย
ว้าวเลย
มีแบบนี้เพราะเขารู้จัก
นี่เขาแบบว่ามีปลาได้ทุกชนิดไหมคะที่จะมีกระเพาะแบบนี้
กระเพาะปลามีหลากหลายสายพันธุ์มาก
อืม
แต่ที่เล่นอยู่ที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยของโลกแล้วกันเขาเรียกว่ากิมจีอันนี้เขาเรียกกิมจี
อืม
กิมจีนี่แบ่งมาเป็นตัวผู้และตัวเมียอีก
อืม
ถ้าตัวผู้แพงกว่าตัวเมีย
มันคือชื่อปลาเขาเหรอกิมจี
ใช่กิมจีเราจะเรียกภาษาไทยบ้านๆว่าปลาเมียนทอง
ทำไมต้องกระเพาะปลาพันธุ์นี้อ่ะ
มันเป็นปลาจักรพรรดิที่เขาเชื่อว่าเมื่อก่อนเขาฮ่องเต้ทาน
อ
เขาเชื่ออย่างนั้นเป็นปลาที่สุดเพราะมันปลาหายากแล้วกินแล้วมันบำรุง
ื ม ค่ะ
เขาเชื่อว่าปลาพวกนี้มันอยู่ในน้ำลึกมันขึ้นมาจิบอากาศทีนึงมันอยู่ในน้ำได้เป็นวัน
อ๋อ
แล้วเวลาที่มันกินเนี่ยมันกินสาหร่ายที่ดีในสมัยเมื่อห้า หก เจ็ด แปด สิบปี
ค่ะ
มันสาหร่ายมันดีมีคุณภาพก็เลยเชื่อว่าถุงลมเนี่ยมันเก็บสารเก็บของดีเอาไว้
ครับ
อ
อ๋อถึงได้
มันก็เลยื
ม
แพงมีมูลค่า
เป็นของที่เก็บมาถึงวันนี้
อันนี้ตัวไหนแพงสุดคะ
ตัวนี้เลยฮะตัวใหญ่
อ๋อตัวที่ถืออยู่นี่เลย
คืองี้จะแพงหรือไม่แพงขึ้นอยู่กับสีสันถ้าเป็นตัวนี้เป็นสีนี้ถูก สีนี้คือการย้อมสีเมื่อก่อน
ถ้าสีดำจะถูก
อ๋อสีดำนี่ไม่ได้สีธรรมชาติที่เป็นเหรอคะ
เขาย้อมสีสมัยก่อนอันนี้คือคนละสายพันธุ์อันนี้เขาเรียกกิมซัวตัวนี้เขาต้องพับนะ ถึงจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่มาเป็นหน้าตาแบบนี้นะเดิมทีมันเป็นแบบกระบอกก่อนนะ
อ๋อ
อ่า
ครับแบบนี้
แล้วยังไงมันถึงมาเป็น
แล้วเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาผ่า
อ่าฮะ
ผ่าออกมันจะกลายเป็นแบบนี้เป็นแผ่นแบบนี้
อืมอ่าแล้วก็
พอผ่าออกเสร็จปุ๊บเอาไม้เสียบอันนี้วิธีการทำนะพอเสียบเสร็จใช้ลวดรัดใช้เชือกรัด
อือหือ
มันก็เลยกลายเป็นคอแบบนี้
อ่า
แบบนี้แล้วก็เอาไปตาก
เห็นไหมมีรอยมี
รัดไว้อยู่
ห้ามตากแดดถ้าตากแดดสีมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะดำแล้วมันจะย่น
ตากได้แต่ลม
ตากลมอันนี้คือหลักการแต่สิ่งสำคัญที่สุดของกระเพาะปลากิมจีไม่ได้อยู่ที่การรัดมันอยู่ที่หนวดของมันอันนี้คือใจความสำคัญในการดูว่ามันคือกิมจีหรือเปล่า
อ๋
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นกิมจิต้องมีเส้นสาย
อ
ต้องมีหนวดสองข้างนี่ฮะนี่นี่นี่คือกิมจี
แบบนี้
ตอนแรกเหมือนปลาหมึกเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนจะคิดว่าเป็นปลาหมึก
เหมือนปลาหมึกมากเลย
อันนั้นไม่มีหนวดอ่ะที่พี่บอลถืออยู่ไม่มีหนวดเห็นไหม
แสดงว่าถ้าไม่มีหนวดมูลค่าลงแน่นอน
เออ
มันคือคนละสายพันธุ์แล้วแต่
เดี๋ยวนะคะกลับไปที่เมื่อกี้ตัวไหนแพงสุดนะคะตัวริมนี้น่าจะแพงกว่าเนาะ
อันนี้ อ่านี่ ใช่ครับตัวนี้ใหญ่กว่าคือการแพงหรือไม่แพงอยู่ที่น้ำหนักของกระเพาะปลา
อืม
ใหญ่หรือเล็กบางทีตัวใหญ่แต่น้ำหนักเบาก็ถือว่าถูก
อืม น่าจะมียี่สิบขึ้นไหม
เท่าไหร่คะ
คืองี้กระเพาะปลาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักอย่างที่ผมบอก
อืม
ถ้าตัวหนึ่งหนักกิโลกว่ามันจะเป็น oversize ที่มันหายาก
อ่า
อืม
ตัวหนึ่งก็ประมาณสักถ้าหนักกิโลกว่านะยี่สิบกว่าล้านเลยยี่สิบ
อ๋อ
อันนี้กี่โล
อันนี้โลนิดหน่อย
โล
ก็ยี่สิบ
ก็เป็นโลอยู่ดี
อ่าก็เป็นโล แต่
นี่ซื้อหมู่บ้านผมได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ ไม่ใช่แค่หลังเดียวนี่ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
เดี๋ยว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  ใช้หมู่บ้านเลยเหรอไอ้รถข้างล่างของคุณน่ะ เบลลี่ข้างล่างที่มีอยู่ป้ายแดงอ่ะน่ะอันนั้นคุณใช้เงินสดซื้อหรือคุณทำอะไรมาคุณไม่ได้ใช้เงินสดซื้ออะ
ได้มาได้ยังไง
คือคือ คืออย่างนี้ผมเนี่ยพอไลฟ์เรื่องกระเพาะปลาเรื่อยๆ
อืม
นะครับก็มีเพื่อนแนะนำให้กับกับศูนย์รถว่าเนี่ยเขามีกระเพาะปลา
อืม
เขาก็เหมือนกับเจ้าศูนย์รถที่ก็หัวเราะเยาะแหละเอาง่ายๆก็พูดตรงๆก็ดูว่าไม่ไม่เล่นกระเพาะปลาบ้าๆบอๆแต่บังเอิญศูนย์รถเนี่ยเขารู้จักกับคนจีน
อืม
ที่รู้เรื่องกระเพาะปลา
ทำไมเหมือนที่แพทพูดเมื่อกี้เลยบอกอย่าบอกนะ
อืม แล้วเขาอยากได้
อยากคือคือเขาไม่ได้อยากได้อยู่แล้วร้านไอ้ร้านไอ้ร้านรถเนี่ยศูนย์รถเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้กระเพาะปลา
อืม แต่คนจีนอยากได้
คนจีนอยากได้ก็เลยให้เขามาติดต่อ
ติดต่อคุณบอย
ก็แลกอะกระเพาะปลาแลกไว้แล้วเขาเพิ่มตังค์มา
แลกกับเจ้าของรถ
แลกกับรถคันนี้ใช่ใช่ใช่
เจ้าของศูนย์รถเนี่ย เอากระเพาะปลาไปแลกมาได้รถมาหนึ่งคัน
ถูกต้อง ถูกเขาต้องเพิ่มตังค์ให้ผมด้วย
อืม เอาสิคุณ
อ่ะฉันก็จะเข้าสู่วงการกระเพาะปลา
ท่านใดสนใจกระเพาะแพะนะฮะผมมีกระเพาะแพะนะฮะเป็นกระเพาะแพะตากแห้งนะฮะ
เอาไหมคะคุณ
กระเพาะแพ้อ่ะ
คุณดูแบบเนี้ยยังรู้สึกแบบเฮ้ยทุกอย่างมันสวยหรูดูงามมากเปล่านะ คนนั้นนี่คือจริงๆบอกเลยว่าผ่านกระเพาะเก๊มาแล้ว
กระเพาะเก๊
กระเพาะปลาเก๊
กระเพาะเก๊คืออย่างนี้ คือโดยส่วนตัวผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกประสบการณ์ผมเนี่ยผมต้องเริ่มจากเอาเงินซื้อ
ครับ
อืม
เพราะไม่มีใครสอนเราอยู่แล้ว
อืม
คนคนที่บอกสอนผมเล่นเนี่ยแนะนำผมเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มีกระเพาะปลาให้ผมดู
ส่งแต่รูปมา
แต่ส่งแต่รูปมาให้เราดูว่าอย่างนี้คือของแพงแล้วแล้วแล้วหลักเขาส่งมาเฉพาะเบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าจนถึงเบอร์สามสิบไม่ได้ส่งมา
อืม
ถ้าผมดูแต่รูปผมไม่เห็นของจริงผมก็ไม่รู้จะดูยังไง
ค่ะ
เออ
นอกจากเอาเงินซื้อ
คุณไปซื้อจากที่อื่นมาประกาศขาย
ผมประกาศ ผมประกาศรับซื้อเลย
ครับ
ว่าผมรับซื้อ วันแรกก็มีคนส่งมาผมก็ลองส่งไปหาพี่คนนี้ดูพี่บอกเฮ้ยของถูกอย่าไปซื้อบ่อยกิโลละเจ็ดแปดพันอย่าไปเล่น
อืม
อืม
ผมบอกกิโลเจ็ดแปดพันผมบอกแล้วผมซื้อได้ไหมบอกอย่าไปซื้อเลย ผมบอกเฮ้ยแต่เขาเดือดร้อนนะ
อืม
คนมันเดือดร้อนนะพระขายไปแล้วพระบูชาขายไปแล้วเหลือกระเพาะปลา
เหลือกระเพาะปลา
ผมก็เลยไม่เป็นไรผมช่วยซื้อผมก็รับซื้อกิโลละหมื่นกว่า
อืม
เขาบอกเล่นกันเจ็ดแปดพันผมซื้อหมื่นกว่าพอเริ่มซื้อมาเยอะๆซื้อไปซื้อมาสองร้อยกว่ากิโล ก็ซื้อมาเรื่อยซื้อไปซื้อมาแล้วก็มีบางตัวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยน่าจะเป็นกิมจิ
อืม
แต่ซื้อเข้ามาตัวหนึ่งสองสามแสนนะสามแสนสี่แสนเพราะแรกๆไม่รู้ว่าหน้าตากิมจิเป็นไง
เออ ครับ
ก็ซื้อไปเรื่อยๆเริ่มซื้อซื้อซื้อทีนี้เริ่มเยอะ
อืม
ตัวปลอมตัวจริงตัวตัวไม่มีตัวจริงเลยมีแต่ตัวปลอม
มันดูไม่ออกอ่ะ แล้วแล้วมันดูยังไงอ่ะ
ก็นั่นคือเหตุผลไงว่าเราก็ไม่ได้เจอกับพี่คนนี้
อืม ก็เลยเอามาดูศึกษาให้เอามาวางให้เห็นตรงหน้าเลยว่าอันไหนเป็นยังไง
อ่ะ ใช่ ผมก็นั่งดูผมดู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 ไว้แต่ในเมื่อเรายังไม่เคยได้กิมจิอ่ะ
อืม เราก็จะไม่รู้ว่าของจริงมันคืออะไร
ถ้าผมผมไลฟ์สดใน YouTube ของผมเนี่ยว่า ผมบอกเลยว่าวันหนึ่งผมต้องดูกิมจิเป็นให้ได้มันเป็นความที่ผมพูดก่อนที่ผมจะ ผมเริ่มเล่นกระเพาะปลาวันแรกผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมต้องหากิมจิให้เจอ
อืม
แล้วผมก็ประกาศอยู่ประมาณที่ผมเริ่มเล่นประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง ผมถึงได้กระเพาะปลากิมจิแต่
อืม
เดือนครึ่ง
ซื้อตัวนั้นแต่ซื้อตัวนั้นหลายล้านนะซื้อตัวแรกหลายๆล้านละพอซื้อเสร็จปุ๊บผมก็รีบส่งไปหาพี่คนนี้พอจ่ายตังค์เสร็จผมจะไม่มีการส่งให้ดูก่อนละ
อืม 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 อืม
พอหลังจากที่เราศึกษาซื้อมาเป็นร้อยโลละ พอเจอกิมจิจริงๆหน้าตามันไม่เหมือนกัน
นี่เราอะเห็นกิมจิจริงๆแล้วหน้าตาแบบนี้
อ่า
คุณอยากเห็นไหมอะว่าของเก๊เป็นไง
มีให้ด้วย
เอามีสิ
มี
เดี๋ยวพาไปดู
ยังเก็บไว้อยู่เลยครับ
เก็บไว้ให้ชอกช้ำปะโถ
ว่า ว่าแบบว่าแบบเก๊เป็นยังไง เอ้าแต่เดินกำลังใช้คำว่าเก๊ในที่นี้ก็กินได้นะไม่ใช่ว่ากินไม่ได้
ถูกต้อง
มันไม่ใช่เก๊แบบเอาอะไรมาทำเดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไร
แต่เขามาบอกว่ามาบอกว่าเป็นปลากิมจิ
ใช่ครับคืออย่างนี้
แต่จริงๆไม่ไม่ใช่
เออ แค่นั้นแหละ แต่ว่านั่นเรียกเก๊
ได้คนที่มาขายมาขายจำได้ไหม
เขาก็ไม่รู้แต่เราอะเราก็ไม่รู้
อืมต่างคนต่างไม่รู้
แต่เขาอะก็บอกว่าเขาอะจะขายสามแสนเขาจะขายห้าแสน
อืม
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันยังไง
อืม
แต่ผมคิดว่าเฮ้ยมันเก่าเว้ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเก่าไม่เก่ายังไง
อืม อ่ะ เห็นหน้าตาของเก๊กันบ้างว่าเป็นยังไง เก๊ที่ว่าคือเป็นแบบนี้
ใช่ครับคือเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าปลาที่มีหนวดคือปลาแพง
อ่ะ อันนี้ก็มีหนวดนะ
ใช่มีหนวด
อืม
มีหนวดเหมือนกันเลย
อืม
เห็นไหมแล้วมันเก่าเก่ากว่าตัวเมื่อกี้อีก
ใช่ใช่
ความเก่าคือมันเก่ากว่าด้วย
แล้ว
คือจริงๆอันเนี้ยเขาเรียกปลากระเพาะปลาอังโกยมันเป็นสายพันธุ์อังโกยใช่ครับแต่เขาเจตนาปลอมให้เป็นกิมจิ
อ๋ออีกปลาหนึ่ง
เมื่อ ห้าหกสิบ ปีที่แล้ว
เจตนาปลอม
เจตนาปลอมก็คือหนวดที่เกิดขึ้นเกิดจากการเลาะตัวมันเอง
แล้วก็
แล้วก็ม้วนยัดไปที่ตูด
ถามว่ากินได้ไหมคือกินได้แต่แค่ไม่ใช่ปลาที่แพงที่สุดเท่านั้นเอง
กินได้ ถูกต้องครับก็คือเขาเอาปลาถูกมาปลอมให้เป็นปลาแพงเป็นกระเพาะปลาเหมือนกันไหมเป็นถุงลมปลาเหมือนกัน
เออ อืมซื้อมาเยอะขนาดไหนคะไอของเก๊เนี่ย
คือจริงๆแล้วอ่ะพอมันโดนสัก สามสี่ ตัวมันก็เริ่มรู้แล้วว่าไม่ใช่ละเพราะมันจะมาอะไรเยอะแยะแบบนี้
อืม อืม อืมอืมอันนี้รวมกันมาประมาณกี่โลคะ
เก้ากิโลสิบกิโลได้มั้ง
เก้าเก้าโลสิบโล
คืออย่างนี้กระเพาะปลาเนี่ยวันที่เราเริ่มเล่นเนี่ย เราไม่กลัวแพง คือผมบอกว่าผมไม่กลัวแพงผมเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย
ถูก
ผิดไม่เป็นไรขอให้ซื้อไว้ก่อน
อืม
สไตล์ผมเหมือนซื้อของเก่า ถ้าเราไม่ซื้อเราไม่มีทางรู้
ถูก
อืม
เราไม่ซื้อของแบบนี้
ฮะ
เราไม่พลาดเราก็ไม่มีทางเก่ง
อืม
เล่นหุ้นก็เช่นเดียวกันถ้าเราไม่โดนเราจะเก่งได้ยังไงในเมื่อเราไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
นั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยมันรวมๆแล้วไปเสร็จแล้วเกือบสามล้าน
พักสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารู้จุดกำเนิดชื่อบอยท่าพระจันทร์กันครับ
แล้วที่มาที่ไปของบอยท่าพระจันทร์เกิดจากเหรียญนี้